เดี๋ยวนี้ไฮเทคนะคะ นี่ค่ะ ปลูกข้าวด้วยเครื่องรถดำนา ไม่หว่านแล้วนะ เพราะว่าหว่านแล้วนกมากินข้าวนะ นกกินข้าวหมดนี่ค่ะ ใช้รถดำเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฮเทครถดำนา เกี่ยวก็มีรถเกี่ยวนะคะ อ่า ถ้าตรงไหนรถดำไปไม่ถึงนะคะ เขาก็มีซ่อมให้นะคะ นี่ค่ะ ซ่อมให้เลย ซ่อมข้าวให้เลย รับดำนานะคะ เนี่ยค่ะ ไร่ละพันหก ดู ดำหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่หว่านแล้วค่ะ หว่านแล้วนกกินข้าวครึ่งต่อครึ่ง อืม นี่ค่ะ เขารับจ้างดำนาโดยตรงนะ เขามาจากสุพรรณเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาจากสุพรรณนะ ทีมงานดำนาเนี่ย อืม ไร่ละพันหก อือฮะ ก็สะดวกสบายนะ ชาวนาก็ลงทุนนะคะ แต่ถ้ามีนะ มีที่เยอะมันก็ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะ เออ อันนั้น อันนั้นเครื่องนั่นก็ต้องใช้รถนะคะ ใช้แมนนวลนะคะ ส่วนอันนี้รถคันนี้ก็ใช้คนขับนะคะ แต่อันนี้ใช้แมนนวลดัน ใช้มือดันนะคะ ค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูดำนานะคะ ไม่หว่านแล้วนะคะ ใช้รถดำเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ เป็นแถวเลยดูนะคะ ตรงไหนรถเข้าไม่ถึงก็จะใช้คนซ่อมนะคะ นี่ค่ะ ดำซ่อม รับจ้างดำนา วันนี้มาจากสุพรรณบุรี ค่ะ Thanks for watching bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทการจะตกค่ะ มาดำนากัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราสามารถเลือกพันธุ์ข้าวได้ด้วยนะ บอกเขา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย Thanks for watching.